โครงการเด็กดีมีที่เรียน และโครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีคุณธรรม จริยธรรม ในรอบ portfolio นะคะ ต้องเตรียมผลงานอะไรบ้าง เด็ก 68 เป็นต้นไปควรที่จะต้องเริ่มเตรียมตัวกันได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าในรอบ portfolio รอบที่ 1 ซึ่งว่าที่เราจะเตรียมตัวสำหรับการเข้ารอบ port เนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการไปไล่อ่านประกาศของทางมหาวิทยาลัยค่ะ ดูว่าหลักสูตรที่เราสนใจมีเปิดรับผ่านโครงการอะไรบ้าง ระหว่างที่น้องๆไปไล่ดูนะคะว่ามีโครงการอะไรที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองบ้างนะคะน้องๆอาจจะไปเตะตากับชื่อหนึ่งโครงการที่เจอในหลาย ๆ สถาบันเลย นั่นก็คือ โครงการที่มีชื่อว่า โครงการเด็กดีมีที่เรียน โครงการเด็กดีมีคุณธรรมนะคะ หรือว่าโครงการนักเรียนผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์คำถามคือต้องเตรียมผลงานอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะติดในโครงการนี้ ผลงานอะไรที่จะมาบอกว่าเราเป็นเด็กดีมีคุณธรรม มีจริยธรรมบ้างนะคะ ในคลิปนี้พี่ก็ได้รวบรวมคำตอบมาให้แล้วค่ะ โดยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ มีทั้งหมด 4 อย่างหลักๆ ด้วยกัน สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมเอาไว้นะคะ ก็คือเกรดเฉลี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น GPA นะคะ หรือว่า GPAX สำคัญทั้งหมดเลยนะ จะเป็นเกรดเฉลี่ยประจำแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ หรือว่าเกรดเฉลี่ยรวม 5 เทอม 6 เทอมเนี่ยสำคัญมากๆนะคะน้องๆจะต้องดูประกาศให้ชัดเจน เพราะว่าบางทีเขาเอามาตั้งเอาไว้เนาะเป็นเหมือนเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำถ้าเกิดเราได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้ เราก็ไม่สามารถยื่นได้เลยนะคะ ต่อให้เราเก็บผลงานมากแค่ไหนก็ตาม ทีนี้ถ้าเกิดอยากเข้ารอบหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนสถาบันไหนหลักสูตรไหน พี่อยากจะขอเอาไว้เลยนะคะว่า ให้พยายามรักษาเกรดเฉลี่ยให้อยู่ที่ 3.3 ขึ้นไป อันนี้จะ safe แต่ว่าสูงกว่านี้ก็จะยิ่ง safe ขึ้นไปอีกเนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะคะสำหรับโครงการเด็กดีมีที่เรียนเองก็มีหลายสถาบันค่ะ ที่เปิดรับตั้งแต่ 2.75 ขึ้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องดูประกาศของทางมหาวิทยาลัยให้ชัดเจนด้วยนะคะ เพราะว่าต่อให้อยู่ในโครงการเดียวกันเกรดเฉลี่ยที่ require ขั้นต่ำเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องดูให้ดี รวมถึงถ้าเกิดว่าเราแบบทำกิจกรรมมาเยอะมากๆ เก็บผลงานมาเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลย แต่ว่าเกรดเฉลี่ยเราไม่ถึงขั้นต่ำที่เขาขอเอาไว้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะยื่นได้เลยก็เหมือนเสียไปเปล่าๆเลยนะคะสำหรับโครงการที่เราสนใจเนาะก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะรักษาเกรดเฉลี่ยให้ดีด้วยนะคะ สิ่งที่ 2 ที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือผลงานกิจกรรมหรือว่ารางวัลค่ะ จริงๆแล้วจะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนกิจกรรมนอกห้องเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมวิชาการ หรือว่าเป็นกิจกรรมด้านกีฬาด้านดนตรีเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ยื่นได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าจะดีมากๆถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมหรือเป็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับสายที่เราต้องการจะยื่นค่ะ สมมุติว่าอยากยื่นวิศวะ เราก็ควรที่จะต้องเก็บผลงานที่เกี่ยวข้องกับสายทางด้านวิศวะ สายทางด้านคณิตหรือว่าฟิสิกส์นะคะ หรือถ้าอยากเข้าสายภาษา ผลงานที่เราควรจะเก็บไว้ก็ควรเป็นการแข่งขันทางด้านภาษาอังกฤษ การทำค่ายภาษาต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมผลงานใน portfolio ของเราให้ตรงสายให้แบบเตะตาต้องใจกรรมการมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ 3 ที่จะต้องเตรียมเอาไว้นะคะ ก็คือการเตรียมผลงานทางด้านคุณธรรม จริยธรรม หรือว่าการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ ข้อนี้พี่จะลงรายละเอียดให้อีกเล็กน้อยนะคะเผื่อว่าน้องๆ ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าไอ้คำว่าคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเป็นกิจกรรมประเภท เช่น การทำงานจิตอาสา การช่วยเหลือสังคมนะคะ สร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมต่อชุมชนต่อสังคมเนาะการเป็นอาสาสมัครเข้าค่ายเก็บขยะตามชายหาดอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถนำมาใช้ยื่นเป็นผลงานได้นะ หรือว่าไปเข้าค่ายพี่สอนน้องนะคะทำสรุปเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ส่งไปให้กับน้องๆที่แบบยากไร้นะคะ หรือว่าขาดคุณทรัพย์ทางด้านการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นอ่ะมันก็จะสามารถนำมาใช้เป็นผลงานได้นะคะ แล้วก็ยังเกิดประโยชน์มีคุณค่าต่อคนอื่นอีกด้วย ในความเป็นสาธารณประโยชน์หรือว่าโครงการจิตอาสาต่างๆ น้องๆสามารถเข้าร่วมได้ทั้งกับทางภาครัฐนะคะ รวมถึงภาคเอกชนเลยค่ะ ไม่ได้มีกำหนดเอาไว้อย่างตายตัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงหน่อย พอรู้จักกันเป็นวงกว้างก็จะเพิ่มทำให้พอร์ตของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่ในระดับของโรงเรียนนะคะ ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาคไปจนถึงระดับชาติระดับประเทศเลยค่ะ และน้องๆจะไปเข้าร่วมกิจกรรมอย่างเดียวไม่ได้เนาะ น้องๆจะต้องมีหลักฐานประกอบการเข้าร่วมกิจกรรม ประกอบการทำจิตอาสาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าเกียรติบัตร certificate นะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีทั้งสองอย่างได้เนี่ยจะ perfect เลย และการที่เราจะเอาไปใส่ใน portfolio เนาะเราไม่ได้แค่มาแปะภาพ แปะภาพปึ้งฉันทำกิจกรรมนี้และแค่ภาพเดียวๆจบ อันนี้ไม่ได้นะคะ น้องๆจะต้องแปะภาพ แล้วก็มีการระบุวันที่ที่ไปทำกิจกรรม ใส่รายละเอียดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นชื่อกิจกรรม เป็นโครงการของที่ไหน ใครเป็นผู้จัดทำ เช่นเราไปเข้าร่วมของที่ UniprepTutor เป็นคนจัดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องใส่องค์กรที่เป็นผู้จัดทำกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ รวมถึงสิ่งที่น้องๆอาจจะได้รับเล็กๆน้อยๆจากโครงการนี้จากกิจกรรมนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่แบบสั้นๆ เป็นรายละเอียดสั้นๆ พอค่ะ สิ่งที่ 4 อันนี้คือถ้าอยากเข้ารอบพอร์ตคุณต้องเตรียมตัวไว้ก็คือการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นั่นเองค่ะ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยติดก่อนก็ได้ เอาให้แบบมันเข้ารอบที่ 1 ก่อนว่าโอเค portfolio เราผ่านแล้วนะคะแล้วก็ค่อยมาฝึกลองสอบสัมภาษณ์กันดูนะคะ ว่าเราควรที่จะต้องตอบคำถามประมาณไหน หรือว่าเตรียมข้อคำถามอะไรไปบ้างค่ะ แล้วมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่ย้ำนักย้ำหนานะคะ ย้ำแล้วย้ำอีก แล้วก็จะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือการอ่านประกาศให้ละเอียดค่ะ สนใจ 10 โครงการก็ต้องอ่านทั้ง 10 โครงการให้ละเอียดเลยนะ หลักสูตรต่อหลักสูตรเลย คืออย่าแบบอ่านแค่โครงการเดียวเหมารวมไปเลยนะคะ สมมติอยากเข้าโครงการเนี้ย5 คณะ ในโครงการเนี้ยเราก็จะต้องอ่านทั้ง 5 คณะเนี่ยแยกย่อยให้ละเอียดที่สุด เท่าที่มหาวิทยาลัยมีการทำประกาศออกมานะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะพลาด detail เล็กๆน้อยๆไปได้นะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รอบคอบมากพอ นอกจากนี้เนี่ยการที่เน้นย้ำให้อ่านประกาศอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าบางที่อยากจะขอให้น้องๆยื่นเป็นแฟ้มสะสมผลงาน บางที่บอกว่าไม่ต้องเอาเป็นคลิปวิดีโออธิบายแฟ้มสะสมผลงาน บางที่อยากจะบอกว่าขอทั้งคู่เลย บางที่อยากจะขอเป็นคลิปแนะนำตัวสั้นๆนะคะ หรือบางที่อยากจะบอกว่าไม่ต้องส่งแฟ้มสะสมผลงานมา ก็มีเหมือนกันนะแม้ว่าจะเป็นรอบพอร์ตนะคะ แต่ในโครงการเด็กดีมีที่เรียนเนี่ย ก็มีบางโครงการที่กำหนดว่าไม่จำเป็นนะที่จะต้องยื่นแฟ้มสะสมผลงาน เพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่านประกาศให้ละเอียดนะคะ มาต่อกันที่ตัวอย่างของสถาบันค่ะที่เปิดรับในโครงการเด็กดีมีที่เรียน โครงการนักเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและการบำเพ็ญประโยชน์กันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสถาบัน 6 สถาบันนะคะ ที่มีการเปิดรับในโครงการเด็กดีมีที่เรียน ส่งเสริมนักเรียนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและบำเพ็ญประโยชน์กันค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะคือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ในโครงการเด็กดีมีที่เรียน มหาวิทยาลัยที่2นะคะที่มีการเปิดรับเนาะก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ โดยรับผ่านโครงการคัดเลือกตรงประเภทเรียนดี สถาบันที่ 3 ที่เปิดรับนะคะ คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ผ่านโครงการรับนักเรียนผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์นะคะ หรือว่าในวงเล็บเป็นโครงการเด็กดีมีที่เรียนนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ 4 คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในโครงการนักเรียนที่มีผลการเรียนดี หรือว่าในโครงการเด็กดีมีที่เรียนค่ะ สถาบันที่ 5 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงในโครงการเด็กดีมีที่เรียน และตัวอย่างสถาบันสุดท้ายนะคะ คือมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ในโครงการเด็กดีมีที่เรียน และโครงการคุณธรรมนำเข้ามหาวิทยาลัยเด็กดีศรีระยองค่ะ และอีกหนึ่งช่วงที่พลาดไม่ได้ในแต่ละคลิปนะคะ แทบจะมีทุกคลิปเลยก็คือการเจาะลึกตัวอย่างเกณฑ์คะแนนค่ะ โดยในวันนี้พี่จะพาน้องๆมาเจาะลึก 2 ตัวอย่างเกณฑ์คะแนนนะคะ ในการเข้าโครงการเด็กดีมีที่เรียนจาก 2 หลักสูตรค่ะ ในรอบ portfolio นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ คือ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมค่ะ ผ่านโครงการเด็กดีมีที่เรียนนะคะ โดยของวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมรอบที่ 1 ผ่านโครงการเด็กดีมีที่เรียนเนี่ยก็รับนักเรียนในทุกแผนการเรียนเลยนะคะ GPAX ขอขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 2.00 โดยจะต้องมีหนังสือรับรองนะคะ ว่าเป็นนักเรียนผู้กระทำความดี มีคุณธรรม มีจริยธรรมนะคะ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์และอุทิศตนเพื่อส่วนรวมค่ะ หนังสือรับรองนะคะ ก็จะต้องมีชื่อนามสกุล แล้วก็มีตำแหน่งของผู้รับรองด้วยนะคะจำนวน 3 ฉบับ ได้แก่จากผู้บริหารสถานศึกษา 1 ฉบับ จากอาจารย์ประจำชั้นนะคะ หรือว่าอาจารย์ผู้สอนในวิชาที่เราเรียนเนี่ย 2 ฉบับ และจะต้องมีประวัติและผลงานที่แสดงให้เห็นถึงทักษะนะคะ ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่เราต้องการสมัครค่ะ นอกจากนี้เราจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมการกระทำความดี มีคุณธรรม จริยธรรมนะคะ ที่เป็นที่ประจักษ์แล้วก็อุทิศตนเพื่อส่วนรวมค่ะ รวมถึงแสดงถึงรางวัลที่ได้รับด้วยใส่รางวัลที่ได้รับลงไปในพอร์ตด้วยนะคะ เฉพาะนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบแฟ้มสะสมผลงานแล้วเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถไปต่อได้ในรอบการสอบสัมภาษณ์ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 คือโครงการเด็กดีมีที่เรียนของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากเข้านะคะ น้องๆก็จะต้องเรียนสายวิทย์คณิตมา หรือว่าเรียนสายภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็รับปวช ด้วย GPAX จะต้องได้ไม่ต่ำกว่า 2.50 นะคะ ส่วน GPA กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ วิทยาศาสตร์ แล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องได้กลุ่มสาระละ 2.50 ขึ้นไปค่ะ โดยทางโครงการนะคะกำหนดให้น้องๆยื่นผลการเรียน ยื่น portfolio นะคะ แล้วก็ยื่นหลักฐานเกียรติบัตร วุฒิบัตร หรือว่ารูปผลงานที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ น้องที่อยากเข้ารอบพอร์ตนะคะ อยากติดเร็วๆตั้งแต่รอบที่ 1 เลยแล้วกำลังหาตัวช่วยอยู่นะ อย่างสถาบัน Uniprep Tutor ของเรานะคะ ก็มีทีมโค้ชค่ะที่สามารถที่จะให้คำปรึกษานะคะ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของโครงการที่เปิดรับในรอบพอร์ตตามคณะที่น้องๆสนใจนะคะ รวมถึงช่วยน้องๆเนี่ยดูการจัดทำพอร์ต มีการตรวจสอบแล้วก็แก้ไขนะคะ เพื่อให้พอร์ตของน้องๆออกมาดีที่สุดค่ะ แล้วก็มีการหากิจกรรมใหม่ๆนะคะ หาการเวิร์กช็อปการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้น้องๆสามารถเก็บเป็นผลงานนำไปใส่ในพอร์ตได้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆและผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนพิเศษอยู่ ตอนนี้ Uniprep Tutor เปิดให้เรียนสดตัวต่อตัว มีทั้งแบบออนไลน์และ onsite ค่ะ สามารถเลือกได้นะคะว่าจะเรียนเพื่อเพิ่มเกรด หรือว่าเรียนเพื่อนำไปใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัย และอย่างที่ได้บอกไปเมื่อตะกี้นะคะว่า Uniprep Tutor ของเราเนี่ยมีระบบการโค้ชนะคะ ที่จะคอยให้บริการเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวเนาะในรอบพอร์ตว่าควรเตรียมตัวยังไงบ้าง แต่นอกจากรอบพอร์ตแล้วนะคะ เรายังช่วยดูแลนะคะ ในรอบที่ 2 3 แล้วก็ 4 ด้วยค่ะ รอบโควต้ารอบ admission รวมถึงรอบ direct admission ด้วยนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าน้องๆมีที่เรียนค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีช่วยน้องๆนะคะทำความรู้จักตัวเองเบื้องต้น หาก่อนว่าตัวเองเนี่ยชื่นชอบอะไร แล้วก็ช่วยเสนอขอบข่ายนะคะ ของอาชีพหรือว่าคณะที่อยู่ในกลุ่มที่น้องๆเนี่ยน่าจะมีความสนใจค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถแอดไลน์มาปรึกษาก่อนได้ค่ะที่ Line @unipreptutor แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย